สวัสดีค่ะ
เขาเอ้ยจ้า
ช่องพังน้องมุก Family นะคะ วันนี้นะคะ ก็ มาเส้นประกำนะคะ มาเส้นประกำ ที่พาน้องมุกกลับมาบ้านนะคะ ก็ต้องเส้นไหว้นะคะ เป็นพิธีกรรมของชาวช้างนะคะ ชาวสวยนะคะ เวลาจะไปไหนมาไหนนะคะ ก็ต้องเส้นไหว้นะคะ
เดินทางเอ้ย
มาเนาะ ไม่เฮ้
นะ
เลย
ตู
เลยเลยเลย
ทุก
เลย
เอ้ย
สาธุ
ต้องระบบทุกเส้นต้องแล้วก็ลุกเข้ามา
เดี๋ยวเจ็บว่ะ
ต้องแล้วก็มุดมุดมุดต้องทุกคนเส้นเลือดเต้นตู้รถเน่า
คือต้มยา
ยา
คือโอ้ตาเกิน
เบียด
คือบ่
พูดต้องนะ พูด จ้องมันปลาลีนะ
ก็นะ ก็
กันแน่นั่นเนาะ
เออมาเนี่ย
โอ้ย
เขา
โอ้ย
มา
ตูเก่งตูตะดุงตะลึงเนาะมาจับละลิ เห็นมุกตูตะดุงตะลึงโอ้ย
อายุนาเต้จับลอลิ
จ้าอันน้อยไม่เคย ตัวของเขา มีมาเขา
เขาเขาเติม
เติมบนามีโลกมีญามีมามี
เขา
แก้วจะจ้าลุมโนกูจะได้เอ้ย
เทวาตูมามิน
ตาที่ ตุ้มมามีจะจ้าลุมโนเนื้อเนี่ยเขากูตะเอ้ยแน่เก่งกูตะดาวอันจ้า
จาลุโนเลย ในโน่ สงสารไปดู
ดูกันจะบอยไล่จ้า บอยปลาบอยแย่งกันกัดแขกกัดคนจะบอยเด้อ
เบีย
คนจะบวยแน่
เดี๋ยวลุงเที่ยวยังไม่เบี้ย
กัดคนกัด ตัดตีตัวอันจ้าเนาะกัดเอาโซไปตีเน่าเนื้อว่าต้นสมัยต้นยุคไอ้ต้นเน่าเนี่ยฮะ
อามินนาตูมือยังไม่เบี้ยนี่ ยุบเลยเนาะ การไปยืด
ตู้ต้นเน่าโพยบุญปลาบุญเยงต้นสมต้นซาจ้าจะหาว่าหน้าเขากัดปลาเดียน จ้าเขาโอ้ยจ้าจังไว้อันจ้าแล้วไปบัตรสันติ
เดินดู
จ้าจังไว้แล้วก็
โอ้
กัดแล้วก็ลำมันด้วยดิ
ย
ละกุดเย็นบนหน้าก่อนบุญจ้าบุญไว้หน้าบุญโลบุญนาสุดเฮ้ยเท่าเอ้ย
นี่ก็เป็นศาลประกำทางบ้านของ คุณพ่อนะคะ เป็นศาลประกำของบ้านของคุณพ่อ
เขาให้เขา
ควานก๊อฟนะคะ
นะเอ้ยพวกเจ้าลูกตั้มมันนี่คุณนะ เป็นตายมาบนาบนายยา
เดี๋ยวเราก็ต้องไปเส้นไหว้อีกหลายที่นะคะ
จะน้อย
ต้องไปเส้นไหว้อีก
มาบนาบนายบุญ
4-5 ที่นะคะ
บนาบนายคือจาลุมโนกูจะได้เอ้ยตอนจ้าเลยใน
เพราะว่าช้างในแต่ละเชือกนะคะไม่ใช่มีแต่ประกำที่บ้านนะคะ
เย็นจะลุม บุญอ่อนจ้าแล้ว
ก็ต้องมี
แล้วก็เด็กนอนบุญ
ประกำที่หลายๆที่นะคะ
เย็นนอนพวกอาจารย์เอ็มอยู่ที่ตัดดีตัดตะก็
เราก็ต้องเส้นไหว้ให้
มันก็ ดีตัดแต่ละโบสะตัวเย็นมันน่าคิดมันน่ากันสักละเย็นนุ่งเน่าดูบุญกระบุญจ้า
บรรพบุรุษทานกันนะคะ
ตา จูจ้าจ้าครบตลบกันส่วนเตาแซมที่เลยละจ้าที่เลยละ
ก็เป็นความเชื่อของชาวสวยนะคะ
จ้าวันโตตะกุนเตาโอ้ย จ้าตรงไว้
ไปไหนมาไหนก็ต้องเส้นไหว้นะคะ เส้นไหว้
กัดคนกัดป่วยเมตตาผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญจะช่วยจะเมตตาจะสงสารหรือ
เพ ราะช้างเป็นสัตว์ใหญ่นะคะ
เนี่ยตรงนั้น
ก็
จะคุยห้อมบอกห้อมละดูช่วยดูจ้าดูเทียนดูแต้มเนื้อ
ทำอะไรก็ต้องเส้นไหว้ให้บรร
เนี่ยตรงนั้น
พบุรุษรู้กันนะคะ
สองสุตะดึงตะลืมตัวละสมละซาไอ้ที่มันกัดดีกัดตะก็
เ
เนี่ยตรงนั้น
เ
แฟนตีการตลอดนั่นเรียบกันเรียบบ่
เดี๋ยวเราจะไปดูอีกที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูอีกที่หนึ่งนะคะ
ไอ้เรียดวงม่วงเลยหันเนาะไอ้ดุงเน่าเลย
ปัดจ้า งัดลอง
โอ้ยเนี่ยเรายิงเราเตี้ยนุอาแม่เอ้ยเนี่ยนะกอบจูลูพัทยาจูลูไอ้จูตะดุง
ก็เส้นจาก ข้างบนเสร็จแล้วก็มาเส้นข้างล่างต่อนะคะ
จูช่วย
ตะลึงแล้วก็อันเจ้าอันง่อยเลยเนี่ย
ก็
จ้าเป็นปีของปักแล้วจ้า
สมซาแม่เฒ่า
เพื่อ
เราก็ยัง
แม่เฒ่าเฒ่าบนาบนายเฒ่าสุกผูกเฒ่าสุโคลกาแม่เฒ่าสุ
ต้องมาเตี้ยก็มาเตี้ย วันน้ำในจุดเตี้ยเฮ้ย
กัดผูกบนาบนายจูจ้ากุนะแม่เฒ่าแม่เฒ่า
อย่างครบนึงนอนลิ้นง่อยให้นี่
วันนาวันไหนเจ้าลุมโนกวันไหนเฮ้ยหมดประกำมองตัว
จ่ายแบ่งบุญ
เพื่อบรรพบุรุษเป็นผู้หญิงนะคะก็
ไหนเจ้าลุมโน สมตาฮะ งอยสมงอยลุยแน่
นอนมื
ขึ้นโรงประกำไม่ได้นะคะ
สมตา
ก็ต้องมาเส้นไหว้ให้ท่าน
งอยจุจ้าฮะเขาโอ
ตาแบ่งบุญ้
ยจูจ้าแล้วอัน
มาเส้นไหว้ให้ท่านได้
วันละวันน้ำมันรวยจะบนพระวันบุญพระโอ้ยเยี่ยงอันบุญเยี่ยงเด้อช่วย
ทานอยู่ข้างล่างนะคะ ก็เป็นความเชื่อของ
ใบ
ลุง
อยาก
ชาวสวยนะคะ
เฮ้ยเนี่ยประกาศมา
ให้อยากขโมยจุยาง
ไปไล่
ทุกท่านนะคะ
ใบตกใบมอนเฮ้ยยาวแทนว่าปักนาต่อ
สุดตัวจ้ามันสุกแต่นอกก็คอยเพื่อก็แขกกัดคนดูบ่อยดูสงสารดูไม่ตาเนอะ หน่วยน้ำสมน้ำวัน เท่าโอ้ยช่วย สะดุ้งเตี้ยเฮ้ย
เนี่ยแต่
สะดุ้งแล้วก็กึดกัดกึดมากไอ้บุญก่อนบุญเจ้าสืบทอดเงิน ในจึงเน่าเนื้อ จ่าจะน้อยนะ
ในที่แรกของเราก็ได้เสร็จลงแล้วนะคะ
เท่าเอ้ยจ่าตลกคนตัว จ่า
นี่น้อย
เดี๋ยวไปดูที่ที่สองนะคะ
เชิญจุนเท่าแม่เอาอนุอาแม่เอ้ยแน่ก๊อบจุตะเด้
เจ้า
ตามไปดูกันนะคะ
อเฮ้ยแน่สมตา
น้อยขึ้นเดี๋ยวในแห้งน้อยน้อยตื้อนี่เหมือนจุ้ม
สมมาจุจ้าลุมโนกูจะได้ชื่นจ้ากระดบ แม่เท่าแม่เท่าบรรณาบรรณาสันใจมองจูจ้าจุงไว้ลุมโน
ละบุญเย็นก็ถ่ายรูปเด้อหนูทอประกำเอ้ยหนูทวดแม่ทวดเอ้ยหนูทวดให้กระเดียวหนูทวดต้อย
ก็ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสถานที่ที่สองนะคะศาลประกำ
อาเจียงทองคำจะต่อดุงเอ้ย กวนทองคำอากอบแน่
สถานที่ที่สองนะคะก็
มาจูเอ้ยเออ
เป็น ศาลประกำทางคุณแม่นะคะทางคุณแม่นะคะ
เจียงรักษากวนเจ้าม่วงเอ้ยเนี่ยเจ้าม่วงอากอบกวนนี่ทองคำย้อนมองจ้ามองวันเนี่ยเจียงจะต่อดุงแล้ว พี่ไปจะต่อเด้อไงแต่นาสงัดเรียบ นาเปื่อยจูแปะจูมัว หนูตรวจแม่ตรวจหนูตรวจมือนากับจูจ้าเจ้าเอ้ยเจ้าไม่เท่าซ่าเจ้าตรวจ เจ้าไม่เท่าซ่า
ก็จะย้อนแสงนะคะ
ทองคำกวนเท่าซ่า
ก็เป็นสถานที่ที่สองนะคะเป็น
กวนเจ้าเด้อเจ้าไม่ทองคำกับเจ้าไม่เท่ามี่
โรงประกำสถานที่ที่สองนะคะ ก็
อาก็บอกกวนนี่ทองคำกับเจ้าไม่เท่าซ่า
ควานก๊อฟก็ เป็นคนขึ้นเองนะคะ
จ้าจังหวัดเด้อตรวจเอ้ยเนี่ยพี่ป้ายบดิ่งเจ้าม่วงเฮ้ยเนี่ยซอกกิ่งก็เม่นเคยกันเนาะ
ขึ้นมาเส้น ศาลประกำนะคะ
ยังจะต่อดุงแล้ว อันบุญเอฟดอกเอฟซีอันกับบุญติดโตนาวอันบุญกวนบุญเจ้าเด้ออยากบุญกวนอาเจียงแน่พอบุญแจกกวนแจกเจ้าครบนะ เจ้าลูกกับบ้าเจ้าก็ไปกับมวย อยากบุญอาแซ่อยากบุญกวนเจียง เจ้าบ้านน่ะ บุญกวนบุญเจ้าเด้อเด้อพอบุญแจกกวนแจกเจ้าเจอโนเด้อเนี่ยเนาะ ตรวจพี่ไปปฏิบัติแน่เตะจูลูกพัทยาได้ครบรอบ10 ปีเนี่ย บุญลบดุงลบลืมบ่เคยบุญจูดุงบุญ คันจะเปิ้ไอ้กับจิแม่บนจะจั่วเด้อบนจะจั่วเตี่ยหังกระดอเพิ่นเปาะแสกที่หูจิแม่ไอ้เนื้อ อะไรบุญกวนบุญเจ้านึ่งเน่าเนื้อตัวเอ้ย อภัพกวนอภัพเจ้าซ้ำแน่แล้ว บ่เกิดกวนดงกวนวิแล้วดงอาเจียงบ่เกิดกวนตื่น โอ้ยเกิดกวนเกิดเจ้าเนาะ
อันนี้คือแต่เนาะบัดเนาะ แต่บอกบุญปันเจียงปันเปียกบุ ความช่วย
ไม่มีอะไร
ฮะ
ไม่มีอะไรเลย
แต่ว่าก็เจ้าเจ้าว่าไหนว่า แต่หน้าก็บึ้งบึ้ง
ถอยก่อน
เออ
ถอยถอยข้างหน้า ถอยข้างหลัง
เออ
ก่อน
ป่วยไว้ไรต้นบึ้งปากของมันยากเลยเจ้าเอ้ย
เอาลุกขึ้นลุกขึ้นขี้ไก่ขี้ไก่ลุกลุกลุก ลุกขึ้นขี้ไก่
ไปข้างหน้า เขาไปข้างหลัง
โอ้ยเลยว่าโอ้ยบนนางบึ้งเหรอโอ้ย
เดี๋ยวเราจะไปดูสถานที่ที่สามอีกนะคะ เดี๋ยวจะไปดูสถานที่ที่สามต่อไปนะคะ สถานที่ที่สองก็ แต่ก็เสร็จลงแล้วนะคะ
เยอะ